สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็พบกับเราสองคนเช่นเคยครับ กับรายการโมเดิร์นไลฟ์ครับ เที่ยงตรงวันเสาร์ช่อง 5 เวลาดีๆอย่างนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงแรกนี่นะคะ เอ๋ขอรีบหน่อยแล้วกันนะคะพี่หลุย
ทำไมล่ะจ๊ะ
เพราะว่าวันนี้นะคะเราต้องเดินทางกันไกลเลยแหละค่ะ
ไม่รู้ว่าไปไหนพี่ไปด้วย
ไปด้วยใช่ไหมล่ะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะเอ๋ได้ทำการรวมภาพประทับใจค่ะ
ครับ
ของคาราวานสื่อมวลชนนะคะ ที่เขาเดินทางจากคุนหมิงนะคะ ไปยังจางเจียเจี้ยค่ะ ด้วยรถกระบะ Isuzu D-Max นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมจะสวยงามขนาดไหนไปชมด้วยกันเลยค่ะ ในช่วงควรรู้คู่รถค่ะ
ไป
ช่วงควรรู้คู่รถ
คุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงควรรู้คู่รถกับบอยนะครับผมแม่วันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าอยากให้คุณผู้ชมนั้นมาสัมผัสกับผมจริงๆเพราะว่าตอนนี้ผมมาอยู่ที่คุนหมิงประเทศจีนครับ เราจะมาร่วมเดินทางไปกับคาราวานนะครับผมซึ่งเป็นคาราวานสื่อมวลชนเส้นทางคุนหมิงจางเจียเจี้ยนะฮะคุณผู้ชมเคยดูหนังเรื่องอวตารไหมครับที่จะเป็นภูเขาสวยๆและบรรยากาศจะแบบสุดอลังการนั่นแหละครับเป้าหมายของเราในการเดินทางครั้งนี้นะฮะและวันนี้ครับเราจะไปกับรถยนต์ Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมดรถปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกครับ พี่หมูฮะ
ครับ
ขับรถถามจริงๆฮะในกรุงเทพแล้วขับมาแล้วแล้วก็ในตัวเมืองต่างประเทศเนี่ยขับยากไหมพี่
ค่อนข้างจะยากครับเพราะว่าเราของเราเป็นพวงมาลัยขวา
อืม
ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็นจากขวาเคยขับขวามาขับซ้าย
อ่าฮะ
เปลี่ยนเป็นพวงมาลัยซ้ายมันค่อนข้างจะใช้สมาธิในการขับค่อนข้างพอสมควร
คุณผู้ชมฮะตอนนี้คือเป็นภาพบรรยากาศล่าสุดนะที่ สดของแท้ฮะเพิ่งเกิดอุบัติเหตุเมื่อสักครู่นี้ฮะคือคนเจ็บเนี่ยยังนอนอยู่ในเปลนะฮะผู้ชมครับหลายๆคนคงจะสงสัยนะฮะที่ผมพูดไปว่า Isuzu Insight เนี่ยคืออะไรแล้วก็นำมาติดตั้งในตัวรถยนต์ของ Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมดทุกคันเลยใช่ไหมพี่กีฮะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เราทุกคนได้สัมผัสไว้ด้วย
ครับ
ทำนี่นตัวนี้คืออะไรครับพี่กีฮะ
ครับสำหรับ Isuzu Insight นะครับก็เป็นเทคโนโลยีอัจฉริยะนะครับที่เราเปรียบเทียบเหมือนอากาศยานนะครับคือมันสามารถที่จะบันทึกนะฮะการขับขี่นะฮะการใช้รถนะฮะของผู้ใช้นะฮะได้นะฮะซึ่งการบันทึกอันนี้ก็มีประโยชน์คือเราสามารถเอามาวิเคราะห์นะฮะแล้วก็สามารถที่จะแนะนำนะฮะหรือให้ข้อมูลนะฮะแก่ผู้ใช้นะครับให้เขาปรับปรุงนะในเรื่องของการใช้รถเนี่ยให้ดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการประหยัดน้ำมันแล้วก็ความปลอดภัยครับ
ครับ โอ้ ฮะ สุดยอดของการชลมุนครับวันนี้เนี่ยได้นั่งรถที่บอกว่ามันถึงใจฮะเพราะว่าคนจีนเองเนี่ยขับรถกันแบบว่าตัวใครตัวมันนะฮะแล้วก็ตอนนี้การจราจรเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเริ่มจะสัมผัสบรรยากาศของจางเจียเจี้ยได้แล้วพี่หมูครับ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมฮะเราลอดอุโมงค์มาแล้วพอโผล่อีกทีหนึ่งปุ๊บ
ครับ
มันเหมือนคนละเมืองกันเลยฮะตอนนี้เรากำลังวิ่งรถนะฮะท่ามกลางภูเขาเนี่ยที่มันโอบล้อมเราไว้อยู่นะครับจากเมื่อสักครู่นี้พี่หมูตรงนั้นเรายังบอกว่าอากาศไม่เย็น
ครับผม
แต่พอเข้ามาเสร็จปั๊บโอ้โหอากาศมัน แบบเย็นๆชื้นๆมันแบบสดชื่นมากคุณผู้ชม โอ้สวยงามมากคุณผู้ชมฮะเป็น เวลาที่ผมอยากบอกคุณผู้ชมว่ามันคือสุดยอดของสวงสวรรค์ที่ ทุกคนที่มาเนี่ยต้องพูดเป็นเสียงเดียวแล้วก็บรรยากาศสวยมากถ้าไม่เชื่อชมสิครับคุณผู้ชมฮะ สวยไหมฮะสวยนะครับแต่ยังไม่ใช่ของจริงนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยบริเวณที่เขามาถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอวตารกันเนี่ยอยู่ชั้นบนครับ เราจะต้องเดินจากชั้นล่างเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงขึ้นไปถึงด้านบนเพียงแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเห็นว่ามันสวยมากแค่ตรงนี้เนี่ยเดินขึ้นมาแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้นนะฮะ บรรยากาศที่เราเห็นตอนนี้ครับคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าแดนสวรรค์ของจริงตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับที่ในภาพยนตร์เรื่องอวตารเนี่ยมันจะมีนกใช่ไหมฮะนกตัวสีม่วงๆสีที่ตัวพระเอกกับนางเอกเนี่ยเป็นคนขี่เนี่ยเขาจะล่อนจากตรงนี้ฮะเนินตรงนี้ครับแล้วก็ล่อนลงไปข้างล่างฟิว แล้วมันลึกสุดใจมาก แหล่งท่องเที่ยวเกิดขึ้นไหนธุรกิจต้องเกิดขึ้นที่นั่นครับนี่ถือว่าเป็นอีกนกตัวหนึ่งครับที่อยู่ใน การแสดงของภาพยนตร์เรื่องอวตารนะฮะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายกัน10 หยวน10 หยวน ธุรกิจเกิดขึ้นในครัวเรือนของคุณได้ง่ายๆเพียงแค่คุณนั้นมีหัวแบบนี้ <laughs> ถ่ายปุ๊บ10 หยวนได้เลยคุณผู้ชมฮะ
สนับสนุนโดย เท่ ลุย ลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่